ก็เหมือนกับเหมือนกับไอ้พนักงานสอบสวนสนสามที่คำร้องกับ
ให้บอกน้องๆมาก็ได้
ใครอยากบอกพนักงานสอบสวนสนวัน
ค่ะก็ศาลสั่งว่าการยื่นคำร้องคัดค้านการยื่นคำร้องขอออกหมายจับเป็นเรื่องระหว่างพนักงานสอบสวนกับศาลเพราะฉะนั้น ผู้ต้องหาไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นนะคะ แต่ว่าศาลให้ให้รวมให้รวมสำนวนไว้ก็คือเอารวมคำร้องไว้ในสำนวน ทีนี้ตอนนี้ก็เลยไม่ทราบว่าศาลจะออกหมายจับหรือเปล่าตอนนี้น่าจะกำลังไต่สวนอยู่ค่ะ แล้วก็ศาลศาลบอกว่าให้ไปตามจากข่าวเองหรือว่าให้ไปตามที่พนักงานสอบสวนเอง
คือหมายถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าออกหมายหรือยัง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้น่าจะกำลังไต่สวนอยู่ค่ะ
คัดค้านยังไงบ้างครับ
ก็คำร้องคำร้องคัดค้านก็ คือชี้แจงว่ากรณีการส่งหมายเรียกเนี่ย ยังไม่มีการส่งหมายเรียกโดยชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เป็นประเด็นแรกแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือการ พฤติการที่ไปหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่มีลักษณะที่เป็นการกระทำร้ายแรงแล้วก็ไม่ได้มีลักษณะที่เป็นการฉุกเฉินนะคะเพราะว่าในวันนั้นก็มีตำรวจชุดปราบจลาจลเนี่ยถึงสองกองร้อยแต่ว่าถ้าเป็นการกระทำร้ายแรงเนี่ยก็น่าจะจับกุมตัวได้ทันทีแต่ว่าเราก็ไปชุมนุมโดยสงบแล้วก็เคลื่อนขบวนกลับไป
แล้วถ้าเกิดหากศาลออกหมายจับจริงๆจะจะดำเนินการช่องทางไหนได้บ้างคะ
อันนี้เดี๋ยวคุยกันอีกทีค่ะแต่ว่าถ้าเรื่องอาจเรื่องอุทธรณ์เนี่ยมันมันอุทธรณ์ไม่ได้กฎหมายไม่ให้อุทธรณ์
แล้วการไต่สวนวันนี้จะแล้วเสร็จ
คิดว่าคิดว่าน่าจะมีคำสั่งวันนี้เลยอะค่ะ
ขอบคุณครับ ส่งไปก่อน
ยื่นหมายไม่ไม่รับ
ศาลยกคำร้องเพราะว่าศาลบอกว่าเป็นเรื่องของของกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เด้อ
ใช่มันเป็นดุลพินิจนะคะแต่ว่าไม่เคยเจอ เจอแต่แบบว่า ก็แบบให้ให้เราไปฟังได้
ใช้คำว่าศาลไม่รับ
ดีที่สุดก็ให้เราไปฟังได้
ใช้ว่าศาลไม่รับคำร้องคัดค้าน
ใช่
กรณีเนี้ยสองเรื่องเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่แต่ว่าสั่งสั่งให้รวมสำนวนไว้
เหตุผลเหตุผลสองข้อ
และ
ไม่
ก็คืออ่าน
แล้ว
รับคำร้องจากเหตุผล
ของเรานั่นแหละแต่ว่าไม่ให้ทนายไปซักค้านนะคะ
เขามีไต่สวนพนักงานสอบสวนใช่ไหม
ไม่คือคือ
รอ รอ พี่พี่ โอเคราตรีสวัสดิ์ อย่างเดียว
บ้าจริงเดียว เนี่ย